สวัสดีครับ วันนี้พาไปเที่ยวบ้านจ่าโบ่ครับ เป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ จุดแรกครับ จุดชมวิวบ้านจ่าโบ่ครับ กระโดดกระโดดกันไปเลย วิวที่นี่สวยงามมาก อลังการมากครับผม ณ จุดตรงนี้คือเด็กดอยคอฟฟี่ครับ วิวหลักล้าน ราคากาแฟวันนั้นก็หลักสิบเองนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เพลิดเพลินกับการเล่นกีตาร์ เล่นแบบทิปๆนะครับ ร้องเพลงแบบทิปๆไป วิวข้างหลังก็ดูดี บรรยากาศดีๆ ทำให้เห็นว่าความสุขจริงๆก็อยู่รอบๆตัวเรานี่เองนะครับผม ถึงช่วงเต้นคลายหนาวกันสักนิดนึงนะครับ
หัวใจไอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงโม
<laughs> แล้วก็เก็บภาพ เก็บตกภาพกันอีกสักนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ถึงเวลาลาแล้ว สวัสดีครับ